สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อ FC ที่ฮักแพงเมิดทุกคนทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศกันเด้อข้าวนำแม่หมอนเด้อ
มีแจ่วกบพี่น้อง มีแจ่วกบพี่น้อง ซื้อ10,000พี่น้อง ซื้ออยู่ตลาดเอาบัดนี้มื้อนี้ฮะบ่ได้เข้าเรือนครัวนี่หั่นปลาหนัง
ต้มปลา
สบายดีพี่น้อง
ใส่น้ำไม้ส้ม
กินข้าวเช้านำกันเด้อ
มาเด้อ FC ห่างเพื่อทุกคนเด้อทั้งไทยและลาวต่างประเทศเด้อมาพี่ลาเด้อ
ต้มปลานาง ป่นกบใส่หน่อไม้ส้ม มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำแม่หมอน มันเป็น บ่อยากเข้าจะเป็นจั่งซั้น
กินกาแฟบ่อยากเขา
กินกาแฟแล้วก็นอนบ่หลับ กินกาแฟอันนี้นอนบ่หลับ กาแฟบำรุงสุขภาพจั่งค่อยนอนบ่หลับ แล้วพอบ่อยากเข้าอีก
ทำกินข้าวแซ่บแต่เก่า เฮ็ดก็ยังลืมบอกพี่น้อง ยังอยู่ <laughs> เนี่ยมากินอยู่
เอาไปเล็ก เอาไปเล็กมันขึ้นเนี่ย
ตอน5,000
แดด แดดยามมื้อเช้า
แบบลูก ตอน5,000ตอน20 บาท
นะฮะ
<laughs> เออ
<laughs>
มันกบกับ10,000
นั่นก็10,000
แกทำเออจะให้อันลูกเก่งก่อนว่ะ งานโปรดเพิ่น ปลาบ่มีกลางไปเลยกินได้ มันกินง่าย
ปลาสวาย เขาเอิ้นปลาสวายปลาน่ะ
มุกกระแซบมันเนาะ คือมามุก
หมกหนึ่ง
แล้วมันกินเลยครับ เขาจึงขายแพง แต่เป็นตอน5,000
โล25,000ปลานี่คือแพงจ้ะ
บอก
ปลามัน ผู้ทาสบ่ถือนี่กินแล้วปวดต้นปวดโตปลาเนี่ย มีโรคประจำตัวล่ะ กินแล้วปวดกระโตล่ะ
ปลาน้ำขึ้น ฝนตกดุอยู่ เอาเพิ่นอยู่ละหาน้ำ น้ำขึ้นน้ำเทขึ้น น้ำขา ไปมอง เวลาน้ำลงกับมันเข่าขาแล้วแม่ ไปดึงขาขึ้นมาของโรงพยาบาลค่ะ มีแต่ไปอีลูกมูล ไปลูกมูลเนี่ยคือปรากฏนะแม่เขาเอิ้นค่ะตัวดำตัวเหลืองค่ะ มันสอนเอาน้ำลงมาก่อน มันไปขอนมองน้ำจะลอกแจ๊กแรก น้องจะลอกแจ๊กแรก มันไปแดก
อย่าหาน้ำจะเก่าเถอะ ปลาตอนปลาเหลียเป็นหาบ เดี๋ยวนี้มันไม่เคยเห็นกันมันบ่ มันพูดตอนเลย
นั่นแหละ ไม่ใช่มอง วางขา ปลาแดกบ่อึดพี่น้อง ไปบ้านพ่อ วิลาฮะสิปลาแดกฮะ น้ำ น้ำน้ำน้ำลงอ่ะ ปามไปอยู่ขอนน้องจะล็อกจะแรกมาเท่ค่ะ หยอดเอาไม่ไปแดก
อย่าหาน้ำนะบ้านปลาแดกละหาน้ำเนี่ย เรื่องใดก็มีปลาแดกหมด
ปลาแดกเข้าบ่อึดพี่น้อง
เครื่องน้ำเขาไม่เขากินเขาก็อาศัยปลาแดกแล้วไปขอเขา ตะกี้
มันขี่เรือตอนน้ำท่วมขี่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ขี่เรือไปจับจิหล่อพี่น้องเอ้ยม่วนเด้อ จิหล่อมันขึ้นต้นไผ่ <laughs> จิหล่อเก็บไม่งอดเต็มอยู่มันต้นไผ่บดพกขึ้นไปอยู่ต้นไผ่บด ต้นไม้ต้นตอก มูลคนกับไหลมองกลางบ้านเลย เอาเรือไหล
เขาไปตลาดนะเขาว่าเขาซื้อไม่งอดไม่เงาเดี๋ยวนี้
ฝรั่งชื่อ
เลยหาให้ได้นะโล800,000 เขาซื้อโล800,000
ตัง จังอ่ะ
ไปหาที่ไหนที่ไหนหอโลนะ เอาหน้ากากไม้ดงหมดเลย
เหมือนมันเป็นหูอยู่
อยู่ใช่
มันอยู่ในถ้ำ
มันเป็นหูคือหูปูนั่นแหละ
ไม่งอดไม่เงาเลย
เออมันแตกนั่นอยู่เป็นคู่เป็นคู่เป็นหูอยู่ เขาก็จะว่าหูกับปูมันบ่แม่นแม่หูกับโตว่าหูแมงป่องนั่น
มันก็จะหาไปขายใส่โล800,000
มื้อนั้นเอาสองคู่ในไข่ที่กิน <coughs> ว่าบ่ได้เบิ่งกินมันก็น่าเห็นฝรั่งกินว่าพี่น้องเอ้ยมันเป็นตาแซ่บเด้แต่เคยกินอยู่ เคยกินอยู่ฮะแบบว่า
เอาไปเฮ็ดยา
เห็นแมงป่องเพิ่นทอดกรอบๆโล มันเป็นงามคือกระปูนี่ ถ้าซื้อ
ข่าวพร ไปใช้นี่สิไปสุกยังอะนะ ไปชวนนางคิงไปซื้อไปขุดจิโร่บ่ตอนจะไปขุดจิโร่บ่
เอา
หึไปขุดจิโร่บ่ ไปมึงด้วยไม่สิกินย้อนอยู่ป่ะ เน็บพ่อคนว่ะ
เฮาบ่ได้ไปขุดเฮาไปเบิ่งเลาขุด
แม่นไผสั่งโลหนึ่ง80นะแมงป่องค่ะแมงปอ
แม่เนาะ
แมงงอดค่ะ
โล800,000โลแปด
ก็ มาเต้า
โล800,000ถูก
แม่นบ่ได้ซื้อแม่ เขาจะไปวิ
อันตรายแล้วเขาหามาแล้วมาบอกเขารถเขาว่า
เขาจะไปก้นเอาในเฮือนนี่ มันอยู่เป็นคู่เป็นคู่มึงจักแล้วหูเป็นป่อง มันเป็นใหญ่
ใจร้ายปานใด
มันฮอดโลนอก800,000
มันจะมีพอฮอโลบ่
เอามันบอดเลยเลย เออจ้ะ
โลนึงมันน้อย
บ้าคำตัวไข่มันก็นักไว้อยู่แล้วแม่
มันหลายค่ะ
4-50ก็สิบ่ฮอดบ่โล ถ้าว่ามันได้เป็นคู่เป็นคู่กันนะแม่ต่อหูหนึ่งฮะ
แซ่บมาป่นกบนะ
แซ่บแล้วเพิ่นว่า มากินเบิ่งเพิ่น
คนใช้น้ำมันสมแซ่บ
คิดใจว่าแม่ก็อยากแล้วก็จะซื้อว่ะ จมก็มึงไปหาให้เรา ไปก็ ไปเรียกแล้ว อันนั้นค่ะ
ก็คือยังเนาะพี่น้องเนาะ แม่มอนก็มีอารมณ์ กินข้าวงบเงียบๆ ก็มีอารมณ์พี่น้อง
ครึ้มแดดแดดแดดครึ้ม
แล้วเนี่ยก็หวานแซ่บ
มันไปเบิ่งคุยเจอเรือนค่ะ หลัง
มันแดดออกเนี่ยคุดกิโลได้เลย
มันตรงนั้น ตรงหัวผมนอนตรงหัวเพื่อน
คุดดอน ดอนมีหัวโพนมันอยู่หัวโพน จิโร่ เห็นหูหนึ่งเห็นหมดอ่ะ คุดหมองเก่าติ๊กติ๊ก กูเจ้าไปโทรหาบ่
หืม เฮ้ เราบ่ได้รู้จักเบอร์เฮา เฮายังบ่ได้เอาเบอร์ให้
อ่ะก็จะโทรหาเราไปโทรจ้ะ
มีจะลงไปหาเราแล้วไปใช้
กูบ้านเขากาดคนไหน ว่ากูนี่
โอ้นะฮะ เออรู้แล้วก็สิโทรก่อน บ่ จำจริงอยู่กับร้านบ่
ไปม่วนดำนี้จะเป็นอะไรเป็นเชิงสิ่งเหลี่ยม
น่ะ <laughs> แนวนี้ก็เป็นบัดนี้
จะเป็นอะไรพี่น้องเป็นแบบเชิงหนึ่งสิ่งหนึ่งกินกาแฟเดี๋ยวจะซองหรือว่าจะซื้อมาเนี่ย สามมื้อแล้วบ่
ไปยกร้องคอก็ยังกินข้าวแซ่บเพื่อ มันกินยาดำๆหน่อยยังแซ่บ
สามมื้อแล้วกินกาแฟนี่ มันหลายชนิดโพดมันแห้งมันกลุ่มบ่ กาแฟกลุ่ม เช้ากว่าชนิดผม
เมื่อคืนนี้นอนจักโมง
มือนอนแจ้งเลย
จักเลยมันเป็นแพ้ไม่ได้
อืม
เดี๋ยวที่เนี่ยรู้ได้ กับถ่ายไขมัน
เหี่ยวแค่เหี่ยว
มันบริโนอนน้ำต้นนั้นแล้วพอจีว่าชีรับมันเป็นมาอีกแล้ว
อืมรับไปปวดเหี่ยว
มันเป็นอันนั้น
เหนียวดุ หาคลิปนี้กับแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับตะไคร้ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย